เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง ข่าวด่วนเลยนะครับ ล่าสุดครูหมอนอิงนะครับ เดือดแล้วพี่น้อง เพิ่นโพสต์ Facebook ไว้แบบนี้ครับ คนที่ดังเพราะดูดคลิปอุ๋งอิ๋งมีตัวตนเพราะอุ๋งอิ๋งมีสิทธิ์อิหยังมากะแนะกะแหนน้อง แฮชแท็กงง สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ สุผู้สุคนนะครับ สวัสดี Fc คนมักหมอลำนะครับ ขอบพระคุณไปยัง Fc อีหล่าอุ๋งอิ๋ง Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ผู้สุคนที่เขามาให้กำลังใจกันที่เขามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยากเว้าถึงประเด็นนี้ครับ ล่าสุดเมื่อประมาณสักหกโมง หกโมงครึ่งโดยประมาณเนาะพี่น้อง พอดีครูหมอนอิงเพิ่นมาโพสต์ Facebook ไว้ตามนี้นะครับ ตามที่ผมได้ได้อ่านมาตามที่ผมได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้นนะพี่น้อง เกิดจากไผพี่น้อง หือ ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดแบบนี้ คือบ่สมควรอย่างยิ่งแท้ มีตัวตนเพราะน้องแท้ๆ เป็นหยังคือเอาน้องมากะแนะกะแหนอยู่บ่เซานะครับ หลังจากที่ครูหมอนอิงได้ลงไปแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ มีคนมากดถูกใจกดไลค์ประมาณ สองพัน คนแล้วก็คอมเมนต์อีก สองร้อย กว่าคอมเมนต์นะครับ แชร์อีก สามสิบเอ็ด แชร์ ซึ่งบางส่วนนะครับ ผมขออนุญาตทางด้านครูหมอนอิงนะครับ ขออนุญาตกล่าวถึงคอมเมนต์บางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเอาคอมเมนต์มาเว้ามาเล่าสู่ฟังนะครับ คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเอามันลงหลุมว่าซั่นนี่เป็นอามาเดียวนะเป็นคนคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ต่อมาพี่น้อง สุดยอดพี่หมอนอิง อีกคนนึงนะครับมาคอมเมนต์ว่าจัดเลยจ้าคนแบบนี้ แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับ มาต่อตกข่าวอีกแล้ว อีกคนนึงมาตอบว่าใช่ครับครูนะครับ อีกผู้นึงครับ มาคอมเมนต์ว่าแซะไม่เลิก เอามันไปโผดว่าซั่น เอามันไปโผดหรือเอามันไปปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีคนมาตอบนะครับ คนมาตอบคอมเมนต์นี่นะครับไผอ้ายบอกน้องแน่ตาซังแท้ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์อีกนะครับ มันไปแซะอยู่ไสอีก แล้วมีคนมาตอบลงมาอีกนะครับ คอมเมนต์เดิม ไผละค่ะ แต่ตำบักหุ่งสิเอาทัวร์ไปลงว่าซั่น แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์ใหม่นะครับ ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ผมบ่มักแต่แรกแล้ว หึแสดงว่าคนนี้รู้นะพี่น้องนะ ว่าเป็นไผนะครับ ที่เพิ่นมาตอบว่าผมบ่มักแต่แรกแล้ว แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งเพิ่นมาบอกว่าเกินขอบเขตจัดเลย อีกคนหนึ่งนะครับ มาต่อนะครับ มาคอมเมนต์อ้ายสะดุ้งเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่นว่านะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเพิ่นมาบอกว่าโดนใจแม่แท้หล่า แล้วก็มีอีกคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิด แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ แม่นที่สุดพวกแอบแอบ หลายผู้หลายคนคิดไปต่างๆนานาว่าเป็นไผพี่น้อง หึ ไผล่ะคือเฮ็ดแบบนี้นะครับ เกิดจากน้องแท้ๆยังเอาน้องมาเฮ็ดแบบนี้ มันบ่สมควรอย่างยิ่งนะครับ หลายคนนะพี่น้องนะ ผมเห็นแล้วนะครับ พอบ่ได้ดังใจ เขาเฮ็ดบ่ถูกใจ ก็เอาไปเว้าให้เขาเสียเสียหาย ซึ่งมันบ่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ฝากไว้นะพี่น้องนะ เกิดจากไสอย่าลืมหม้องเกิดนะครับ เออ หลายคนเกิดเพราะอุ๋งอิ๋งเฮ็ดกระแส ติดกระแสเกาะกระแสอุ๋งอิ๋ง แต่เอาอุ๋งอิ๋งมาทำลาย มันบ่สมควรอย่างยิ่งนะพี่น้องนะ ผมนี่ยอมรับโดยตรงเลยว่าผมนี่เฮ็ดคลิปเกิดจากอุ๋งอิ๋งนะครับ เอาคลิปอุ๋งอิ๋งมาลงก่อนนะครับ ก่อนสิมีช่องช่องนี้นะครับ เออ ก่อนสิผู้ติดตามสิหลายขนาดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งคือคนสำคัญ คือคนมีพระคุณกับผมนะครับ ถึงน้องอุ๋งอิ๋งสิอายุแค่สิบเจ็ด สิบแปด แต่ผมก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเป็นผู้มีพระคุณนะครับ ผมอายุสี่สิบนะ แต่ผมก็บ่เคยลืมว่าอุ๋งอิ๋งให้อิหยังกับผมแหน่นะครับ อย่างน้อยหมู่เจ้าติดตามหมู่เจ้าได้เบิ่งคลิปนี่ ผมเว้าความจริงนะครับ ผู้ใดสิว่าผมยกยอปอปั้นนะครับ หรืออวยอุ๋งอิ๋งก็ว่าโลด เพราะผมอวยจริง แล้วผมเอาความจริงมาเว้าครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือความจริงนะครับ ผมบ่เคยเอาความแอบแฝงนะครับ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บ่เคยใส่ร้ายให้ร้ายผู้ใดทั้งสิ้นนะครับ ในช่องของผม ในพื้นที่ของผม แม้แต่ผู้ใดอยู่ในวงหรือว่านะครับ หรือคนที่อยู่นอกวง ผมก็บ่เคยเอามาเปรียบเทียบกับอุ๋งอิ๋งนะ อันนี้จากใจจริง บ่อยากเปรียบเทียบ บ่เว้าเพื่อให้ศิลปินอีกคนหนึ่งในทางลบ ให้เขาเสียหายนะครับ เฮาบ่ชอบ เฮาก็แค่เลื่อนผ่านนะครับ บ่จำเป็นจะต้องเอาไผมาเว้า เพื่อมาเป็นสนุกปาก เพื่อให้คนอื่นเขามาคอมเมนต์เอายอดไลก์ยอดแชร์พี่น้องนะพี่น้อง ถ้าบ่มักนะครับก็แค่เลื่อนผ่านก็แค่นั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งต่อไปนะครับ บ่ว่าผู้ใดก็อย่าพี่น้องรอฟังรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าเป็นไผนะครับ เป็นกำลังใจให้ครูหมอนอิงด้วยเช่นกันครับผม ครูหมอนอิงถือว่าเป็นผู้ดูแลอุ๋งอิ๋งที่แบบบ่มีหยังขาดตกบกพร่องเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เห็นมาตั้งแต่มื้อแรกนะครับ ดูแลอุ๋งอิ๋งดีตลอดนะครับ พร้อมปกป้องอุ๋งอิ๋งได้อย่างดีพี่น้อง ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณครูหมอนอิงนะครับ ขอบคุณ Fc ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามันดีมีประโยชน์ ผมขออนุญาตฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ ขอบพระคุณครับ